เรียกได้ว่ายังเป็นประเด็นที่ร้อนแรงอย่างต่อเนื่องสำหรับการออกมาเรียกร้องจากเยาวชนคนรุ่นใหม่ โดยเมื่อวานนี้บริเวณแยกราชประสงค์ก็ได้มีการทำโพลที่ร้อนแรงเกิดขึ้น โดยได้มีการตั้งคำถามเกิดขึ้นมาว่า คุณต้องการจ่ายภาษีเลี้ยงราชวงศ์หรือไม่ โดยการทำโพลในครั้งนี้เป็นการจัดทำขึ้นจากเยาวชนคนรุ่นใหม่ จากกลุ่มทะลุวัง และแค่ฟังจากชื่อกลุ่มแล้วนั้น ก็เผ็ดร้อนเข้าไปถึงทรวงกันเลยทีเดียว โดยได้มีประชาชนผู้เสียภาษีเป็นจำนวนมาก ได้เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น โดยมีผู้ที่ต้องการที่จะยินยอมพร้อมใจ เสียภาษีให้กับราชวงศ์มีจำนวนที่มากถึง 1.6% หรือ 8 คนเพียงเท่านั้น และสำหรับประชาชนผู้ที่ไม่ต้องการจ่ายภาษี เพื่อเลี้ยงดูราชวงศ์นั้น มีจำนวนที่มากถึง 98.4% หรือ 504 คนกันเลยทีเดียว ซึ่งเรียกได้ว่าโพลนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความต้องการของประชาชนชาวไทยคนรุ่นใหม่ ได้อย่างชัดเจนกันเลยทีเดียว และจุดประสงค์ที่สำคัญที่กลุ่มทะลุวังได้มาส่งโพลที่แยกราชประสงค์ในวันนี้ ก็เพราะที่แยกราชประสงค์แห่งนี้ มีตำนานทางการเมืองเคยเกิดขึ้นมาอย่างมากมาย เคยมีคนเสียชีวิตอยู่ณที่แห่งนี้เกือบ100 ศพ ด้วยกระสุนพระราชทาน จากน้ำมือของคนที่ใช้เงินจากภาษีของประชาชน และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ชัดเจน ที่เงินจากหยาดเหงื่อของประชาชนนั้น ถูกใช้ไปในนามของสิ่งของพระราชทาน และสิ่งที่น่าสนใจสำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็คือ ความทุลักทุเลจากการคุกคาม และมีรถของเจ้าหน้าที่มาเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิด จนทำให้การจราจรนั้นติดขัดเป็นอย่างมาก อีกทั้งพวกเขายังได้กล่าวทิ้งท้าย มาก เพราะน้อยคนนักที่จะกล้าออกมาทำแบบนี้ ซึ่งเรียกได้ว่าพวกเขาก็ได้ใจคนรุ่นใหม่ไปเต็มๆ และนอกจากนี้ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายต่างก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ในทันทีดังนี้ ยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว เงินส่วนนั้นควรเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ให้เด็กได้กินอาหารกลางวันที่มีคุณภาพ สวัสดิการที่ทั่วถึงทุกภาคส่วน ทั้งรัฐและเอกชน ทุกวันนี้เงินภาษีที่เราจ่ายไป ไม่สามารถเลือกได้ว่าจะให้ไปใช้จ่ายในเรื่องอะไรบ้าง มันเหมือนถูกมัดมือชกมากกว่า ถ้าเราเลือกได้ว่าจะเอาเงินภาษีไปใช้ในเรื่องอะไรบ้าง ก็คงจะดีไม่น้อย เราเต็มใจที่จะจ่าย แต่ไม่เต็มใจที่จะเอาไปให้คนบางกลุ่ม นำงบสถาบันจำนวนนี้ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยทั้งประเทศในส่วนภูมิภาคจะยังดีกว่า ซึ่งยังขาดแคลนสาธารณูปโภคและการศึกษาโรงพยาบาลโดยไม่ต้องให้ดารามาวิ่งขอทานจากเงินบริจาคอีก แค่หุ้นส่วนหรือธุรกิจส่วนพระองค์ก็เพียงพออยู่แล้วหรือว่าไม่พอเพียง ฉันคนหนึ่งค่ะที่จ่ายภาษีและอยากให้เอามาปรับแก้ในสวัสดิการในหลายๆอย่าง อย่างเช่นเบี้ยคนชรา อยากให้ดูต่างประเทศเป็นตัวอย่าง เวลาแก่ไปจะได้มีคุณภาพ ไม่ต้องมาเป็นภาระลูกหลานรุ่นต่อไป ถึงประเทศไทยจะมีความเหลื่อมล้ำสูงมากๆ ประชาชนจะอัตคัดขัดสนมากแค่ไหน แต่จงภูมิใจเอาไว้เถิด กษัตริย์ไทยรวยอันดับหนึ่งของโลกนะครับ สอนประชาชนให้รู้จักพอเพียง แต่ลูกหลานใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่าย ไม่เคยเพียงพอ อยากทราบความคิดเห็นของพวกเสื้อเหลืองด้วย ถ้าเสื้อเหลืองต้องการจ่ายเงินภาษีเลี้ยงดู จะได้ออกกฎหมายใหม่ เก็บภาษีเลี้ยงดูราชวงศ์เพิ่ม ให้กลุ่มเสื้อเหลืองจ่ายกันเอาเอง และทั้งหมดนี้ ซึ่งก็เป็นแค่เพียงการแสดงความคิดเห็นจากประชาชนชาวไทยแค่เพียงบางส่วนเพียงเท่านั้น และสถานการณ์ทางการเมืองนับจากนี้ เรียกได้ว่าจะทวีความร้อนแรงมากยิ่งขึ้นทุกวัน เพราะคนรุ่นใหม่จำนวนมากมีความกล้ามากยิ่งขึ้น อีกทั้งพวกเขาก็พร้อมที่จะชน และท้าทายกับอำนาจมืด ที่พร้อมจะคอยคุกคามพวกเขาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว และสถานการณ์นับจากนี้ ซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป แบบอย่ากระพริบตา มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ หลังจากการออกมาจัดงานแฟชั่นโชว์ The Rise of ASEAN ของท่านหญิงสิริวัณวรี ที่ผ่านมาท่ามกลางกระแสที่ฮือฮาและเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก โดยในวันนี้นายแอนดรูว์ แม็กเกเกอร์มาเชล นักวิจารณ์ราชวงศ์ไทย และเขาก็เป็นอีกหนึ่งผู้ที่คอยเกาะติดสถานการณ์ในราชสำนักไทยมาอย่างยาวนาน โดยเขาได้ออกมากล่าวถึงเรื่องชื่อของงานแฟชั่นโชว์ที่ท่านหญิงได้จัดขึ้น พร้อมทั้งมีสิ่งหนึ่งที่ผิดพลาดเป็นอย่างมาก โดยเขาได้กล่าวว่า ชื่อของงานแฟชั่นโชว์ที่ได้จัดขึ้นมานี้ มีความไม่สมเหตุสมผล และชื่อก็ไม่ถูกต้องเป็นอย่างมาก ซึ่งชื่อควรจะเป็น The Rise of Asia หรือ The Rise of Asia เติม S ซึ่งจะมีความสมเหตุสมผล และมีความถูกต้องมากกว่า และเรื่องนี้เองจึงเป็นเรื่องที่น่าอับอายมาก ที่สิริวัณวรีไม่สามารถที่จะทำชื่อของงานแฟชั่นโชว์ของเธอนั้น ให้มีความถูกต้องได้ และนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง เมื่อราชวงศ์ไร้ความสามารถ แต่ยังได้รับการยอมรับและถูกยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะ อีกทั้งชาวเน็ตหลายฝ่ายต่างก็ได้ตั้งข้อสังเกตถึงงานแฟชั่นโชว์ของท่านหญิงในครั้งนี้อีกด้วยว่า มีลักษณะที่ละม้ายคล้ายคลึงกับงานแฟชั่นโชว์คอลเลกชันของ Dior ในปี 2007 อีกด้วย ซึ่งเรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ร้อนแรง ที่เรียกกระแสฮือฮาได้อย่างล้นหลามกันเลยทีเดียว และสำหรับเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวทางการเมืองที่น่าสนใจในวันนี้ หลังจากที่ทางคณะก้าวหน้า ซึ่งนำทีมโดยคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ได้ออกมาเปิดตัวแคมเปญแก้รัฐธรรมนูญปลดล็อกท้องถิ่น และเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญ ที่ได้รับความสนใจจากประชาชนคนรุ่นใหม่กันอย่างล้นหลามอยู่ในขณะนี้ สำหรับการเปิดตัวแคมเปญนี้ เขาต้องการที่จะปลดแอกระบบอุปถัมภ์ให้หมดสิ้นซากไปจากสังคมไทย ซึ่งอย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ทุกการทำงานของเขานั้นจะราบรื่น และสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็คือ งบประมาณไปกองอยู่ที่ศูนย์กลาง ไม่ตอบสนองและวิ่งตรงไปสู่ประชาชนโดยตรง อีกทั้งยังมีการวิ่งเต้น ใช้เส้นใช้สายกันอย่างไม่รู้จบ ดังนั้นการปลดล็อกท้องถิ่นจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการตอบสนองในชีวิตของประชาชนอย่างเฉพาะหน้าเท่านั้น แต่นี่คือระบบระบอบทางการเมืองที่มุ่งตรงไปในระยะยาว โดยเขาได้กล่าวว่าการปลดล็อกท้องถิ่นจะอนุญาตให้ประชาชนได้ออกแบบและลงทุนเองได้ว่าเมืองของตัวเองจะเป็นอย่างไร ถ้าเปลี่ยนจากระบบที่เป็นอยู่แบบนี้ ให้เป็นการปลดล็อกพลังการผลิตครั้งยิ่งใหญ่ ทำลายโซ่ตรวนที่ฉุดรั้งความก้าวหน้าของสังคมไทย และนี่ไม่ใช่ทางเลือก ถ้าเราอยากให้ประเทศไทยพัฒนากว่านี้ วันนี้ครบรอบ 130 ปี การสถาปนารัฐราชการรวมศูนย์ ขอใช้โอกาสนี้รณรงค์ปลดล็อกท้องถิ่น ขอชื่อจากทุกคน ร่วมแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด 14 ให้เกิดการกระจายอำนาจ และปฏิรูปรัฐราชการให้เป็นไปได้จริง โดยเขามีหนึ่งคำสารภาพก็คือ เขาไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทุกที่ของประชาชน แต่เขามีหนึ่งคำสัญญาก็คือ จะทำทุกวิถีทางให้ เกิดการปลดล็อกท้องถิ่น เอางบและอำนาจกลับไปให้ทุกคน สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเอง และมีหนึ่งคำร้องขอก็คือ เรื่องนี้ใหญ่เกินที่พวกเราจะทำกันเองได้ เป็นเรื่องอนาคตของประเทศของลูกหลานของเรา ใครก็ตามที่เห็นด้วย อยากให้มาช่วยกันรณรงค์ ร่วมล่ารายชื่อ อธิบายให้คนส่วนใหญ่ของประเทศเข้าใจ เป็นพลังแสดงให้ สมาชิกรัฐสภาเห็นว่ามีคนจำนวนมากต้องการที่จะปฏิรูประบบราชการ ให้สมาชิกรัฐสภาผ่านร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ซึ่งเรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งแคมเปญที่สำคัญและน่าสนใจ อีกทั้งแคมเปญนี้ประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย ต่างก็ให้การสนับสนุน และก็อยากให้แคมเปญนี้เกิดขึ้น และสามารถนำไปใช้ได้จริงอีกด้วย ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคและขวากหนามมากมายสักแค่ไหนก็ตาม แต่ประชาชนคนรุ่นใหม่ ต่างก็ยังคงไม่ย่อท้อ และยังคงให้ความร่วมมือ สู้และฝ่าฟันอุปสรรคกันต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้